สวัสดีครับ คลิปนี้ แก้อาการต้นเหลืองนะครับ เนื่องจากว่ามัน ชื้นเกิน นะครับ ต้น เนื้อเยื่อ กล้วยแดงอินโดนะครับ เนี่ย อาการเป็นอย่างนี้เห็นไหม ต้นออกเหลืองแล้วก็ใบเลี้ยงเริ่มเหี่ยวนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวต้อง เซตที่ปลูกใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันทำยังไงต่อนะครับ ขั้นต่อมาก็คือ เราต้องรื้อนะครับ รื้อที่ปลูกนะครับแล้วก็ ขึ้นใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเลยเพราะว่า ดินมันชื้นเกินนะครับ เนื่องจากว่าเผลอไปรดน้ำมันตอนที่มันกำลังอบนะครับตอน เราก็ค่อยๆรื้อเลยนะครับ ระมัดระวังในส่วนนี้นิดนึงนะครับ เนี่ยชื้นจริงๆด้วย ในส่วนนี้ต้องค่อยๆระวังนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยรากเขายังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
อืม อืม พ่อทำอะไรอ่ะ
นี่ค่อยๆออกมา
พ่อทำอะไรอ่ะ เอาดินออก เอาดินออกก่อน
ใช่ โอ้โห เนี่ยข้างล่างชื้นมาก ก็มันก็เลยมีผลทำให้ต้นมันเหลืองนะครับ มีผลทำให้ต้นเหลือง เราค่อยๆนะครับ ดูว่ารากของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ เนี่ย นี่ได้ออกมาแล้ว ทีนี้ก็มาทำความสะอาดตรงนี้ หลังจากนั้นก็นำต้นมาทำความสะอาดในน้ำสะอาด ต้องทำความสะอาดหมดเลยนะครับเนี่ย ทำความสะอาดรากเขาหน่อยนะครับ หลังจากนั้นใบเลี้ยงนี่ก็ ใบเลี้ยงที่ตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ยนะ ล้างให้สะอาดนะครับ หลังจากที่ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอาต้นมาแช่เมนาดีนกัน หยดสัก4 หยดนะครับ เราก็ให้เป็นสีชาประมาณนี้นะครับแล้วก็แช่ประมาณสัก5 นาที
พ่อใส่
เราก็จับเวลาประมาณ5 นาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันใหม่ หลังจากที่ครบ15 นาทีนะครับ นี่คือใส่น้ำยาเร่งรากกับน้ำยากันเชื้อราเรียบร้อยนะครับ ก็ไปแช่ต่อ ก็แช่ไว้ประมาณ10 นาที15 นาที นะครับแช่ไว้ก่อน ขั้นตอนถัดไประหว่างที่ เรารอเราก็ เตรียมพีทมอสนะครับเราก็ มูลไส้เดือน เราก็แบ่งปริมาณที่เท่าๆกันก็แบ่ง ปริมาณเท่าๆกันนะครับ1 ต่อ 1นี่ มูลไส้เดือนกับพีทมอสนะครับเราก็ กะปริมาณให้ดีนะครับกะปริมาณให้ดีในถ้วย3 นิ้วแบบนี้นะครับจากนั้นก็คลุกนะครับ คลุกก่อนคลุกให้เข้ากันก่อนนะครับ คลุกให้เข้ากันก่อน จากนั้น ก็เติมน้ำลงไป50 ml นะครับกับปริมาณนี้นะกับปริมาณนี้นะครับกับปริมาณนี้ กะให้พอดีพอดีครับไม่ให้มันชื้นเกินนะครับ เติมน้ำนะครับถ้วยตวง50 ml นะครับ แล้วก็เทลงไป นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วจากนั้นก็คลุก ให้เข้ากันเลย กรอกใส่กระถางนะครับ เตรียมกรอกใส่กระถาง จากนั้นเราก็เตรียมกระถางนะครับ3 นิ้วนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับหลวมๆนะครับใส่หลวมๆไม่ต้องให้แน่นนะครับเอาหลวมๆนะครับ หลังจากที่ครบ20 นาทีนะครับ ในเยื่อนะครับหลังจากที่ครบแล้วนะครับ ผึ่งนะครับให้แห้ง นะครับพยายามผึ่งให้แห้งนะครับ เราเอาดินนะครับ ที่เตรียมไว้ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็เอาฟอกกี้ครับ ฉีด แค่นี้นะครับ แล้วจากนั้นก็ อบนะครับ ก็จับใส่ถุงซะนะครับ จับใส่แก้วซะ แล้วก็ปิดฝานะครับ จากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้อากาศเข้านะครับ เพราะว่า ให้อยู่ในนี้นะครับ ให้ต้นมันอยู่ในนี้ ส่วนฝานะครับที่มันมีปิดไม่สนิทเดี๋ยวให้เอาสกอตเทปปะข้างบนนะครับ ก็เป็นอัน สิ้นสุดนะครับ กระบวนการ ปิดไว้เลยนะครับ กันอากาศเข้า ปิดไว้นะครับ ก็จะสิ้นสุดกระบวนการ หลังจากที่ อาการต้นเหลืองแล้วเรามาทำใหม่ดูซิว่าจะเป็นยังไงมั่งนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเอาไปตั้งนะครับ ให้โดนแสงอ่อนๆนะครับ แล้วก็ดูวิธีการคายน้ำของต้นไม้ต่อไปนะครับ ไปละ